ในหมวดของหวานนะครับเราก็จะเน้นไปที่ความหอมหวานเพิ่มให้กับชีวิตของเรานะครับใช้สีสันที่สดใสหมวดสีแดงพบกับเมนูขนมเทียนแก้วมังกรล้างและแช่ถั่วเขียวเลาะเปลือก สองถึงสาม ชั่วโมงจากนั้นนำไปนึ่ง ยี่สิบ นาทีหรือจนสุกดีนะครับจากนั้นพักเอาไว้
และในระหว่างที่เรานึ่งถั่วนะครับนี่ครับแป้งข้าวเหนียวแก้วมังกรสีแดงน้ำตาลทรายและเกลือเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งกันครับเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะออกมาคล้ายๆกับดินน้ำมันนะครับเราจะแบ่งส่วนผสมออกมาเป็น สิบแปด ส่วน สิบแปด ก้อนด้วยกันน้ำหนักก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้ากรัมนะครับพอทำเสร็จแล้วก็คลุมหน้าด้วยฟิล์มถนอมอาหารพักไว้จะได้ไม่แห้งครับ
มาต่อในส่วนของไส้กันนะครับเราจะโขลกรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยจนละเอียดจากนั้นผัดกับน้ำมันพืชจนหอมนะครับแต่ว่าระวังอย่าให้เกิดสีเข้มนะครับใส่ถั่วที่นึ่งสุกลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและเกลือผัดจนเนื้อเนียนดีนะครับใส่หอมเจียวแล้วก็คลุกให้เข้ากันตรงนี้ถ้าใส่ถั่วร้อนๆนะครับจะทำให้เราผัดได้ง่ายนะครับ
ตอนนี้เชฟยีสต์เกลี่ยนะครับให้ส่วนผสมเนี่ยบางๆเพราะว่าเราต้องพักให้เขาเย็นลงมือเราเนี่ยถึงจะปั้นได้ครับ สำหรับตัวแป้งแก้วมังกรที่เราพักไว้นะครับเราจะคลึงให้เป็นแผ่นแล้วก็ใส่ตัวไส้ถั่วลงตรงกลางครับ
ห่อให้เป็นก้อนกลมๆแล้วก็วางพักไว้ในภาชนะที่ทาน้ำมันบางๆเอาไว้เพื่อป้องกันการติดนี่นะครับเราก็จะใช้ใบตองนะครับสองใบประกบกันนะครับเอาด้านสวยๆออกตรงนี้เราเช็ดล้างทำความสะอาดนำไปเผาไฟนิดนึงนะครับหรือว่าตากแดดแรงๆก็ได้นะครับจะช่วยทำให้มันนิ่มนะครับแล้วก็ไม่ไม่แตกหักห่อให้เป็นทรงพีระมิดนะครับโดยการพับใบตองให้เป็นกรวยก่อนป้ายน้ำมันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่ตัวขนมของเราลงไปพับด้านล่างนะครับลงมาประกบกดให้แน่นแล้วก็พับด้านขวาด้านซ้ายซ้อนกันจากนั้นจัดทรงด้านยาวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ม้วนพับเข้ามายัดปิดด้านท้ายครับห่อให้เป็นทรงพีระมิดแล้วก็นึ่งด้วยไฟกลาง สามสิบ นาทีหรือว่าจนกว่าจะสุกครับ